สวัสดีครับ Alien Skill Company นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ เอาล่ะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือ battery แห้งนะ ถอดมาจาก UPS นะครับ หรือว่าเครื่องสำรองไฟนะครับ เอามาใช้กับพวกคอมพิวเตอร์ทั้งหลาย พวกนี้จะมีอายุประมาณ 2 ปีครับ แล้วก็มันก็จะเสื่อมสภาพชาร์จไฟก็ไม่เข้าแล้วนะฮะ ก็เลยต้องโละแล้วก็เปลี่ยนใหม่ สิ่งหนึ่งก็คือการจะบอกคุณผู้ชมว่า battery พวกนี้มันมีเงินนะ มันเป็นเงินได้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปขายต่อที่ร้านของเก่าต่างๆ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าลูกใหญ่ผมมีหมดกี่ลูกนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มี 13 ลูกนะครับ ลูกใหญ่ 14 15 16 17 รวมลูกเล็กอีก 4 ลูกก็เป็น 17 ลูกนะครับ มาดูกันสิว่าวันนี้เอาไปขายที่ร้านของเก่านะครับ จะรับซื้อเราในราคาที่เท่าไหร่ แล้วก็จะได้มาทั้งหมดกี่บาทครับ วันนี้เราได้ 37 โลเลยนะฮะ การหาเงินอย่างมีประโยชน์นะครับ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เนี่ยมีเจอของเก่าก็เอามาขายได้ 37 โลนะครับ ชั่งเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เงินมาเป็นอย่างนี้ เป็นไงเล่า โอ้โหนะ 740 บาทเลยนะ โอ้โห โอเคฮะ เนี่ย ก็ของพวกนี้ก็เอาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไงก็ได้ตังค์นะครับ ครับ
Uh-oh.